การพัฒนาด้านระบบการให้บริการการเงินของไทยถือว่าพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดนี้สามารถสแกน
ค่ะ
คิว อาร์ Code ข้ามแดนกันได้ด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ
เป็นธนาคารกรุงเทพนั่นเองนะครับที่มีการเปิดตัวระบบการชำระเงินข้ามประเทศแค่สแกน คิว อาร์ Code ผ่านโทรศัพท์มือถือครั้งแรกของประเทศไทยครับ ธนาคารกรุงเทพนะครับโดยผู้บริหารคุณโชคนรนองผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ ผู้จัดการสายบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน เปิดเผยว่าธนาคารได้พัฒนาต่อยอดบริการ B Wallet แอปพลิเคชันกระเป๋าเงินดิจิทัลที่จะเปลี่ยนการชำระเงินในต่างประเทศให้เป็นเรื่องง่ายครับ เชื่อมต่อหรือว่าผูกเข้ากับบัญชีเงินฝากของธนาคารกรุงเทพ รวมถึงบัตรเดบิต บัตรเครดิต เพียงเปิดแอปพลิเคชันแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ร้านค้าครับ เพื่อชำระเงินค่าสินค้าได้อย่างสะดวกสบายและปลอดภัย โดยไม่ต้องพกเงินสดและไม่ต้องพกบัตรด้วย นอกจากนี้ธนาคารยังร่วมกับ Union Pay International หรือว่า ยู พี ไอ นะครับ แล้วก็บริษัทไทย Payment Network หรือว่า ที พี เอ็น แนะนำรูปแบบการชำระค่าสินค้าและบริการผ่าน Union Pay คิว อาร์ Code by Bangkok Bank นะครับ เพียงใช้แอปพลิเคชัน B Wallet ที่ผูกบัญชีเรียบร้อยแล้ว สแกน คิว อาร์ Code ชำระเงินค่าสินค้าและบริการต่างๆ ที่ร้านค้าเครือข่าย Union Pay กว่า สามสิบ ล้านแห่งใน สี่สิบห้า ประเทศที่เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียนะครับ จีน ฮ่องกง มาเก๊า ญี่ปุ่น นิวซีแลนด์ สิงคโปร์ ไต้หวัน เริ่มให้บริการตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ คุณผู้ชมสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน B Wallet นะครับ เพื่อใช้งานได้ทั้งระบบ Android และก็ iOS หรือว่าติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมนะครับ ได้ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท แบงค็อกแบงก์ ดอท คอม หรือว่าโทร หนึ่งสามสามสาม หรือ ศูนย์สอง หกสี่ห้า ห้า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  ครับ
ต่อไปนี้นะคะเดินทางไปเที่ยวนะคะอยู่ต่างประเทศก็สามารถสบายใจได้แล้วล่ะค่ะสามารถใช้ธุรกรรมทางการเงินได้อย่างสะดวกและก็ปลอดภัยนะคะ